สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะ ซึ่งได้ฉีดกับทาง ประกันสังคมเป็นยังไงไปดูกันเลยชู โอเคนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะ เราไม่ได้เป็นคนลงทะเบียนเองหรืออะไรเลย ก็คือทางบริษัทเนี่ยเป็นคนจัดการให้ ศูนย์ที่เราได้ฉีดก็คือตรงสถาบันไทยเทคโนโลยีญี่ปุ่นนะคะ ตรงนั้นก็ต้องไปจากบ้านใช่ไหมแล้วก็ขับรถไปแล้วก็เตรียมเอกสารไปแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นไม่ต้องมีอย่างอื่นแล้ว ก็คือเตรียมบัตรประชาชนไปพอไปถึงเนี่ยให้เราไป เอาเอกสารที่เป็นเอกสารกรอก ข้อมูลว่าเรามีประวัติยังไงบ้าง มีไข้ไหมมีอะไรไหมอะไรเงี้ยก็กรอกไปให้ครบพอกรอกเสร็จเราก็ไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ตรวจยืนยันสิทธิ์ว่ามีสิทธิ์ที่นี่จริง ก็คือเอาบัตรประชาชนแล้วก็เอกสารใบนั้นเนี่ยแหละไปให้พนักงานช่องแรกตรวจ พอเขาตรวจเสร็จก็จะมีปั๊มประทับตาว่าตรวจแล้ว พอประทับตาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปรับบัตรคิวนะคะ ซึ่งตอนที่เราไปเนี่ยมันคิวประมาณ650แล้วเราได้คิว997รอแบบรอไปเหอะไอ้เหี้ย <laughs> รอไปเหอะไอ้เหี้ยแล้วคือแบบว่าสถานที่ตรวจนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือแบบคือตอนในรูปเนี่ยคนแม่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีช่วงเวลาที่แบบฝนตกเว้ยก็รอไปก็คือนั่งนั่งรอรอรอจน 3:30ก็ถึงคิวเรา997คือตอนเข้าไปเนี่ยก็จะมีการต่อแถวเข้าไปทีละ50คน คือพนักงานก็จะออกมาพูดว่าแบบใครที่ลงทะเบียนกับไทยร่วมใจหรืออะไรเงี้ยไว้อะก็ให้ยกเลิกสิทธิ์เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะลงทะเบียนกับทางประกันสังคมไม่ได้เขาก็มีการวัดอุณหภูมิ แล้วก็ให้เราจำค่าตัวเลขนี้ไว้ พอจำเสร็จแล้วเราก็ให้ไปกรอกเอกสารด้านในอีกรอบนึงซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการรันคิวใหม่ เพราะว่าเผื่อคนที่มาเอาคิวตอนเช้าแล้วโดนเรียกแล้วแต่ว่าไม่อยู่เงี้ยก็เลยต้องรันคิวใหม่ ซึ่งการรันคิวใหม่เราได้คิวที่989ไม่ได้ต่างจากเดิมเลย <laughs> ไม่ได้ต่างจากเดิมเลยเว้ยแก เขาก็ให้เข้าแถวเก้าอี้มันจะเป็นแถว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 ห่างกันเสร็จปุ๊บแล้วก็นั่งรอ เขาเรียกว่าเป็นจุดเหมือนกันตรวจสุขภาพอีกรอบหนึ่งก็คือตอนแรกก็คิดว่าคิวตัวเองไม่ไกลแล้ว989คิดว่าน่าจะเรียกมาประมาณ700แล้ว สรุปได้ยินเขาเรียก101แบบ101 101เองเหรอ นี่ฉันต้องรออีกแล้วเหรอ แต่ว่าตรงเนี้ยดีเข้าไปรอแล้วแบบว่ามันแป๊บเดียวมันไม่ได้นานเหมือนกับตรงที่แรกที่รอ3 ชั่วโมงอันนั้นอะคือนานนานมาก จุดนี้เราก็เดินเข้าไปแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนให้เขาเหมือนเดิม แล้วก็ยื่นเอกสารให้เขา แล้วพี่เขาก็จะปริ้นเอกสารออกมาให้ ก็จะเป็นเอกสารยินยอม แล้วก็เอกสารเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยแหละว่าเราแบบว่าพร้อมตรวจไหมหรือยังไงพอเขาเรียกคิวเราปุ๊บทีเนี้ยก็ไปตรวจความดัน แล้วก็วัดความดันปุ๊บความดันปกติก็สามารถตรวจได้ แล้วก็ไข้อะไรไม่มี อุณหภูมิปกติปุ๊บทีเนี้ยก็ไปสู่ขั้นตอนที่ยิ่งใหญ่ก็คือการฉีดวัคซีนเราก็เดินเดินตามทางเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมเขาบอกเดินไปชั้น2ตรงนี้ก็คือแบบคนโล่งแล้วไม่มีใครแล้วพอขึ้นไปชั้น2ปุ๊บก็เป็นจุดรอฉีดวัคซีนตรงเนี้ยเขาก็บอกว่าให้กินน้ำเยอะๆแล้วเราก็นั่งรอเขาจะเรียกเข้าไปทีละ2คนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็เดินเข้าไปฉีดเขาก็ถามแบบมีแพ้ยาอะไรไหมเหมือนก็ทวนอีกรอบหนึ่งว่าโอเคเราประวัติดูพร้อมที่จะฉีดไหมอะไรอย่างนี้โอเคเราก็เข้าไปนั่งพยาบาลก็ไวมาก แล้วก็จิ้มมาที่แขนเราจึกแล้วก็ได้เป็นไอ้เจ้านี่มาจึกจึกแล้วเขาก็ปิดเรียบร้อยแล้วก็ยื่นเอกสารเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้ออกไปนั่งรอ30 นาทีเพื่อดูอาการก่อนว่าตัวเองมีอาการแบบว่าไม่ดีตรงไหนไหมถ้ามีอาการไม่ดีเนี่ยก็จะได้พบแพทย์เลยนี้เราก็นั่งรอไป30 นาที ก็คือนั่งเล่น ROV จบไปตาหนึ่งแล้วก็คือเสร็จกลับบ้านได้เลยพอเรารอครบ30 นาทีใช่ไหมเขาก็จะมีใบยืนยันผลมาให้ว่าเราได้ฉีดเข็มแรกไปวันไหนวันที่เท่าไหร่แล้วก็เขาก็บอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะมี SMS ส่งมาเป็นเข็มที่2ว่าเมื่อไหร่ส่งมาที่เบอร์มือถือของเราว่าวันไหนเย้ คืออย่าไปเหยียดกันว่าแบบว่าคนนี้ฉีดซีโนแวคคนนี้ฉีดแอสตราคนนู้นฉีดโมเดอร์นาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบว่าแม่งเราอยู่ในประเทศที่เลือกที่อะไรไม่ได้เว้ยทุกคนแม่งกลัวตายหมดอะแต่ว่าทุกคนแม่งเลือกอะไรไม่ได้อะคือการที่กูฉีดแอสตราก็ไม่ได้แปลว่ากูอยากฉีดมันการที่กูฉีดซีโนแวคก็ไม่ได้แปลว่ากูอยากฉีดมันแต่กูเลือกอะไรไม่ได้ไงกูอยากฉีดไฟเซอร์เอามาเข้ามาสิ เฮ้ยไอ้เหี้ยโต